สวัสดีชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สาม กันยายน คุณได้ Magician กลับหัว เขาได้ Devil กลับหัวนะคะ ไพ่ The Magician กลับหัววันนี้จะทำอะไรต้องใช้ความสามารถตัวเองจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ แต่ก็จะไหวนะทำได้นะคะ ผ่านพ้นทุกปัญหาได้ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยหวานชื่นนะคะ เดี๋ยวรอช่วงเวลาดีๆ เดี๋ยวจักรวาลจะส่งเวลาดีๆมาให้นะ แฟนคุณได้ The Devil กลับหัวนี่ถือว่าดีนะคะ อะไรที่แบบเคยทำให้เขาไม่สบายใจนะคะ ดวงไม่ดี หรือไม่ก็หมายถึงอารมณ์เขาที่เคยแบบว่าคุกรุ่นโมโหหงุดหงิดง่ายเนี่ยมันจะผ่านไปแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะไม่ตึงเหมือนเดิมนะ มี soulmate แล้วก็ opportunity นะคะ ก็เป็นโอกาสดีๆที่เข้ามานะคะ แฟนพลังงานดีขึ้น ความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะดีขึ้น แล้วคุณสองคนก็มีพลังงาน soulmate ด้วยเป็นเนื้อคู่กันนะคะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันสำหรับคนโสดสนิท ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอแต่คนที่แบบเจ้าชู้เข้ามานะคะ แต่ว่าในช่วงนี้ตั้งแต่วันนี้เลยเนี่ยคุณมีโอกาสจะได้เจอกับคนที่เขา มีความจริงใจมากขึ้นนะคะ มีพลังงาน soulmate ด้วย ยังไงต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ